นะครับวันนี้เราจะมาจากกิจกรรมที่ 1.8 เนี่ย 1.8 ก็แย่ละ 1.6 กันนะครับ เป็นกิจกรรมเลื้อนไปเรื่อยจนกว่าจะขี้เกียจจัด ขี้เกียจจัดด้วย ไปมินิเกมกัน ไปห้องมินิเกมกัน ที่ 1.6 เราก็มีมินิเกมเล่นนะ ไม่อยากจะอวด ไม่อวดด้วย นี่ห้องนี้ปิดทางเดี๋ยวปิดปุ่มกัน นะครับหากันใหญ่ครับป้ายมินิเกมอยู่ตรงไหน เปิดเลยครับเปิดประตูเลยครับเปิดด้วยวิธีปกติเอาเลย ต้องยืนให้ครบ5คนประตูถึงจะเปิด นะครับเดินเข้ามา ใครมาช้าต้องเหยียบใหม่นะ ชะต้องเหยียบใหม่ ประตูป้ายวาร์ปจะอยู่ตรง warp zone จะ slash spawn จะเห็นป้าย warp zone อยู่ป้ายนั้นแหละวาร์ปมาเดี๋ยวก็เจออยู่ในนั้นแหละ อยู่ในตึกนั่นแหละ เดี๋ยวในรอยล่องหน โอ้เป็นบล็อกขยับได้โคตรเท่เลย ใช่ไหมวะใช่ต้องใช่แหละ <coughs> ของไม่ตกของไม่ตก เข้ามาเลยเหยียบปุ่มเหยียบให้ครบเหยียบให้ครบ5คนก็เข้าได้ เดี๋ยวถ้าคนมันเหลือน้อยจริงเดี๋ยวเปิดให้ขอทำอะไรเล่นก่อน เหยียบเลยครับประตูถึงจะเปิดเห็นแป้นไหมเหยียบไปเหยียบเข้าไป อีกฝั่งนึงเลยคนนึงขาดอีกคน เหยียบให้ก็ได้อะ <laughs> อ่ะเข้ามาเลยเข้าประตูมานะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายหมายถึงรอบที่จะเปิดประตูให้ จะปิดประตูแล้วหลบมา ปิดไม่ให้คนเข้ามาเพิ่ม เตรียมตัวจ้ากติกาง่ายๆ กติกาไม่อธิบายแล้วกัน เนื่องจาก ไม่ยอมมาเล่นกันเองก่อนหน้านี้ <laughs> โคตรงอน อุตส่าห์ทำไว้ให้เล่น ไม่มาเล่นกัน กติกาง่ายๆคือต้องกระโดดให้ทันในเสี้ยววิสุดท้าย นะ กดกันเลย กดกันเองเลย ต้องกระโดดให้ทันในเสี้ยววิสุดท้าย น่ะ เห็นนะ มีเตรียมตัวแล้ว มันจะนับถอยหลัง ถ้าเกิด คิดว่าศูนย์เมื่อไหร่ ตอนนั้นแหละต้องกระโดด กระโดดไม่ทันตายนะ 1 0 เอื้อก ตายเป็นครึ่ง เอาเลยครับ กดต่อเลยนะ ใครอยู่ใกล้ปุ่มกดไปเลย กดรัวก็เท่านั้น แต่อย่ากดรัวเลย ชึบ อ้าว เดินกันไม่ได้ด้วยรอบนี้ วิ่งกันไม่ได้ กระโดดได้อย่างเดียว 3แล้ว 2แล้ว 1แล้ว เอื้อก พิษตาย2คน โห ที่เหลือนี่โหดกันจัง กดเลย เตรียมตัว 2 1 เอื้อก ตายเพิ่ม2คน อ้าว เหลือ6คนแล้ว ทำไง เตรียมตัว เอ๊ะ เนโนลอย เราอยากได้แมปใน 1.8 มาไว้ที่นี่จัง แมป 1.8 สวยกว่าตั้งเยอะ 0 อ้าว รอบนี้ตายเป็นครึ่ง นะครับ เหลือ3คนแล้ว กดปุ่มต่อ เดี๋ยวว่าจะทำมินิเกมเขาวงกตไว้ให้เล่นด้วย แบบถ้าเกิดเข้าไปแล้วเคลียร์ไม่ได้ในเวลาที่กำหนด จะต้องโดน คิวทั้งแมปเนี่ย แต่ถ้าใครวิ่งไปถึง เส้นชัยได้ เดี๋ยวพวกนี้ไม่อยากได้รางวัลกันเหรอ ตั้งแต่กิจรอบก่อนแล้ว ไม่เข้าใจ ไม่แจก ไม่อยากให้แจกก็ไม่บอก โธ่ มาอีกรอบก็ได้ไหม เปิดประตูเลย เปิดกันเอง รอบเมื่อกี้มันค้างพอดี เปิดเข้ามาเลย ให้เปิดประตู2รอบถึงจะเริ่ม เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดกันนะ อ๋อ เราทุบปุ่มไปแล้วนะ มีใครจะมาอีกไหม เร็วๆ มีอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ เข้ามากันหมดแล้ว เข้ามากันเร็วจัง ปิดกัน เดี๋ยวแปะปุ่มมาให้ ชึบ กดกันเลย ก็เดี๋ยวจะมีมินิเกมเขาวงกตไว้ให้เล่น ต้องผ่านในเวลาที่กำหนดเล่นได้เรื่อยๆ ใครถึงเส้นชัยได้คนแรก ของแมปนั้นๆ จะได้รับรางวัลไป จะเตรียมรางวัลไว้ที่เส้นชัยให้ แต่ member อาจจะเข้าไม่ได้นะ member อาจจะเข้า map นั้นไม่ได้ ใคร member บ้างเนี่ย member ทั้งห้อง <laughs> มัวแต่พิมพ์กันไง เหลือ7คน นาฬิกานับถอยหลังแล้ว เตรียมตัวนะ เฮ้ย ไม่ตายเลย ไม่น่าเชื่อ เอาใหม่ โอ้โห เมื่อกี้ก็แค่ฟุก เดี๋ยวรอบนี้จะตายหมดห้องเลยก็ได้ ยังไม่สุดท้ายจ้า เล่นจนกว่าจะ2ทุ่ม อ้าว ตายเพิ่มอีก1อ้าว มีเด็กใหม่เข้ามาด้วย ถ้าเกิดเด็กใหม่อยู่ในทอก็มาเล่นกิจกรรมได้นะ เล่นได้ทุกคน เฮ้ย ไอพวกนี้มันเซียน อ่ะ กดอีกรอบ ถ้ารอบนี้ไม่ตายกันเดี๋ยวเราตั้งกฎเพิ่ม อ้าว อ้าว เราเมื่อกี้ไม่ได้กดเหรอ งั้นมาตั้งกฎก่อนนะ มาฝั่งนี้มา ฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ เห็นยัง เห็นคนเสื้อแดงไหม เห็นคนเสื้อแดงไหม ถ้าเกิด โดดก่อนคนเสื้อแดงเนี่ย จะตกรอบทันที จะโดนทับคิว เตรียมตัวนะ ดูเขาไว้ ถ้าเกิดโดดก่อนเขาถือว่าตกรอบ เนี่ย เริ่มตั้งแต่นี้เลย ใครกระโดด ต่อจากเนี้ยแพ้เลย ให้กระโดดหลังเท่านั้น เตรียมตัว รอ เดี๋ยว เฮ้ย มันโดดหลังกันหมดจริง แต่มันผ่านกันหมดเลย ได้ไง มาดูเกาะเอนชานบ้าง ดูคนเกาะเอนชานบ้าง โดดที่หลังคนนี้นะ เนี่ย ตัว ดูไว้ ดูไว้ เฮ้ยคนชนะมีแค่คนเดียวนะ <laughs> เอือกเดี๋ยวมีคนโดดก่อน คนเนี้ยแน่นอนสุดส่วนที่เหลืออาจจะโดดพร้อมกันช่างมัน <laughs> เหลือ3คน เป่ายิงฉุบค้อนกรรไกรกระดาษเตรียมตัว3 2เตรียมค้อนกรรไกรกระดาษไว้ไงพิมพ์เตรียมไว้เลยเป่า3คนเนี่ยแหละ มันดี เตรียมตัวนะเตรียมตัวออกนะนับ3ออกพร้อมกัน1 2 3ออกค้อนหมดเลย เดี๋ยว เล่นปกติก็ได้ เนี่ยนับละ <laughs> 1ชึบ เฮ้ยมันไม่ตายกันจริงจัง อีกรอบไหมเมื่อกี้ก็แค่พุก คงไม่มีพุกอีกแล้ว ชุบ 5 4 3 2 2 <laughs> เอ๊ะมันรอดกันอะ ต้องพิมพ์เลข รอบนี้ธรรมดาก่อนรอบนี้ยังธรรมดาอยู่ <coughs> เอือกนั่นไงหายไปแล้วหนึ่งเอาละครับเป่ายิงฉุบกัน2คนนี้ เตรียมตัว3 2 1ฉุบ ฉุบฉุบ ค้อนชนะค้อนจะเป็นคนกำหนดโดดก่อน ใครเนี่ย อ้ำหรืออุ้มก็ไม่รู้อุ้มก็แล้วกัน <laughs> ต้องกระโดดหลังลาพีอ้ำก็ได้อะ ต้องกระโดดทีหลังเขานะเตรียมตัว ชึบ โดดก่อนตายนะโดดพร้อมกันก็ตายนะ กระโดดพร้อมกันเป๊ะๆนี้ให้ก็ได้ ครับจ้องครับจ้อง ช่วงเวลาจ้องเอาเขาไม่ให้จ้องด้วย เอ้าโดดก่อน แต่อีกคนก็ตายอดรางวัล แพ้คู่ ไม่มีผู้ชนะเลยกิจกรรมอื่นบ้างมีอะไรให้เล่นอีกว่า จำไม่ได้ละ เข้ามาก่อนเดี๋ยวทุบปุ่มก่อน เดี๋ยวเข้าไม่ได้ ลืมเปิดทาง เปิดละ มีอะไรเล่นอีกบ้างจำไม่ได้ละ เล่นเยอะเกินจนลืม ใช่เดี๋ยวไปเล่นเขาวงกตกันรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเขาวงกตเปิดประตูกันก่อนนะเล่นนี่อีกรอบหนึ่งวันนี้ แล้วเดี๋ยวเขาวงกตปิดท้าย ใครเคยเห็นเขาวงกตปริศนาใน End Home Zone บ้าง <laughs> เล่นกันแค่นี้นะรอบนี้ถือว่าคนอื่นมาช้าเกิน ชึบ ชึบเริ่ม เตรียมตัวโดด เฮ้ยครั้งนี้ขอคนชนะหน่อยเถอะไม่มีคนชนะเลยเนี่ย พี่อยากแจกนะเนี่ย คือหายเป็นครึ่ง หายทีละครึ่งอย่างเร็วอ่ะรอบนี้ อะไรกด เหลือ8คน เหลือ6คน เราขี้เกียจไปปรับเวลาด้านหลังให้มันนับปกติไปนั่นแหละ คือตัวแตกเหลือ5คน กด ยืนดูลาพีโดด ใครก็ห้ามโดดก่อนคนนี้นะ ดูนะดูลาพีไว้นะ ให้โดดทีหลังเขานะ อยู่นิ่งๆให้เขาได้มองหน่อย2 1 <laughs> โอ้ตัวแตกหมดเลย โอเคชนะไปจ้า แม่งโดดช้า ต้องเลยดี อันนี้แล้วกัน เอาไปเลย3อันนะ ทำอะไรได้เอาไปศึกษาเอาเองแต่น่าจะรู้แหละเล่น Minecraft เนี่ย เอาละครับวันนี้กิจกรรมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ครับวันนี้มาเลื้อนๆเล่นเฉยๆกับกิจกรรมกระโดด ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอีอี